สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้พาไปชมไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลเกมนี้ลิเวอร์พูลออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันครับ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตันประกอบไปด้วยอเล็กซ์แมคคาที่แจ็คสตีเฟนเลียนโกโมฮัมเหม็ดซาลิซูคายวอลเกอร์เจมส์วอร์ดพาวอิบราฮิมาดิยัลโลเนธานเทลล่าเนธานเลสมอนโมฮัมเหม็ดเอลยูนุซี่และอามาโดโบยาขณะที่ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลประกอบไปด้วยอลิซงเบเกอร์โจโกเมสโจเอลมาติปอิบราฮิมาโกนาเต้คอสตาซิมิกาสเคอร์ติสโจนเจมมินเนอร์ฮาวิเอเลียสทาคุมิมินามิโนะโรเบโตฟิมิโนและดิโอโกโชตา แล้วมาดูจังหวะนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันตัดบอลได้ครับ ไหลเข้ากลางมาให้เทลล่าครับเทลล่า คืนมาให้เลดมอนครับเลดมอนพาบอลขึ้นมาทางกราบซ้ายครับเลี้ยงจี้ขึ้นมาทางกราบซ้าย มีเพื่อนเติมมาไหมล็อกหนึ่งล็อกสองแล้วสองด้วยขวาครับเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห เจ้าถิ่นออกนำลิเวอร์พูลไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สิบสามครับ โอ้สตาร์ทเกมมานี่ลิเวอร์พูลก็เหนื่อยครับคล็อปก็โวยวายครับเล่นกันอย่างนี้ได้ยังไงปล่อยให้กระชากขึ้นมาได้ยังไงครับ ดูครับพยายามจะจากจังหวะที่จะบุกครับแล้วก็โดนตัดบอลได้ แล้วก็เจอเกมสวนกลับครับเลดมอนโซโล่เดี่ยวขึ้นมาล็อกหนึ่งล็อกสองแล้วก็ปั่นด้วยขวาครับ เรียบร้อยเลยครับลิเวอร์พูลตกเป็นรองก่อนครับสถานการณ์การลุ้นแชมป์เหนื่อยอีกแล้วครับตั้งแต่ต้นเกม เจอทีเด็ดของเลดมอนเข้าไปครับ เกมดำเนินต่อครับลิเวอร์พูลพาบอลขึ้นมาบ้างไหลออกขวามาให้โจโกเมสครับโจโกเมสวางไปให้โชต้าโชต้าไหลให้มินามิโนะกดด้วยขวาเรียบร้อยเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่ยี่สิบเจ็ดครับลิเวอร์พูลตามตีเสมอได้สำเร็จครับ ลูกนี้ดูโชต้าไหลมาให้มินามิโนะยิงยัดเสาแรกครับผู้รักษาประตูนี่หมดสิทธิ์รับครับ ได้แค่ผวาเท่านั้นแต่ว่าปัดบอลไม่ทันครับ เข้าสู่ครึ่งหลังครับลิเวอร์พูลทำเกมบุกขึ้นมาทางกราบซ้ายครับบอลอยู่ที่ซิมิการ์ดลากไปสู่เส้นหลังแล้วก็จ่ายให้โชต้ากดด้วยซ้าย บอลถากเสาออกไปครับ โอ้เสียดายครับนิดเดียวโอกาสทองของลิเวอร์พูลครับดูครับ ยิงกดด้วยซ้ายมาที่เสาสองแต่ว่าเลยออกไปครับ ลิเวอร์พูลมาอีกแล้วครับบอลอยู่ที่มาติบมาติบพาบอลขึ้นมาครับทำชิ่งมาให้ฟิมโน่ไหลให้เอเลียนหลุดเข้าไปในเขตโทษแล้วยิงโอ้โหแต่เข้าข้างตะข่ายครับ โอ้โห น่าได้เหลือเกินครับลูกนี้ทำชิ่งมากันสวยครับเอเลียสยิงจังหวะสุดท้ายนี่จะยัดเสาแรกครับแต่ว่าแหม่ไปเข้าหน้าต่างครับ มาดูจังหวะเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ ซิมิการ์ดอยู่ทางมุมธงด้านซ้ายเปิดเข้ามาหน้าประตูครับแล้วก็เรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับลิเวอร์พูลขึ้นนำจนได้ครับ โอ้กลับมาจนได้สำหรับหงแดงลิเวอร์พูล บอลนี่เปิดเตะมุมมาโดยซิมิการ์ดเอลนูยูซี่ดีพยายามโขกเคลียร์บอลไปแต่ว่าไปเข้าหัวโจเอลมาติบครับ แล้วก็ตั้งหัวรอเลยครับบอลย้อยๆเข้าประตูไปแล้วก็จบเกมครับลิเวอร์พูลชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง ขอบคุณ TrueVisions ครับติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสดทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ ทรู ไอ ดี แล้วก็เช่นเคยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากติดตามพวกเราครับทุกๆช่องทาง Sport Club สำหรับคนรักกีฬาแล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากพวกเราครับ